บอส อีเวนท์ กรุ๊ป
วันนี้มีข่าวมาฝากป้อแม่ปี้น้องจาวเจียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียง กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ขอเจิญจวนนักลงทุน เจ้าของธุรกิจ วิสาหกิจเริ่มต้น และคนไทยทุกคน มาเฮียนฮู้ก๋านทำธุรกิจใหม่ สร้างโอกาสก๋านเติบโตทางธุรกิจอย่างก้าวกระโดดในแบบสตาร์ทอัพ และมาฮู้จักกับดิจิทัลไทยแลนด์ ในงานสตาร์ทอัพไทยแลนด์และดิจิทัลไทยแลนด์ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 สิงหาคมนี้ ตี้ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเลียบคลองชลประทาน มาฮู้จักกับกำว่าสตาร์ทอัพและดิจิทัลไทยแลนด์ โดยภายในงานจะพูดคุยกับผู้ประกอบการสตาร์ทอัพตี้ประสบความสำเร็จ พบแนวทางการพัฒนาวิสาหกิจเริ่มต้น การพัฒนาทางด้านนโยบาย เทคโนโลยี และนวัตกรรมในเรื่องดิจิทัล ทั้งรูปแบบนิทรรศการ การสัมมนาวิชาการ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสร้างโอกาสขยายธุรกิจ และสร้างตลาดใหม่หื้อสามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดด การสนับสนุนด้านต่างๆ จากหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมทั้งหน่วยงานพันธมิตรในต่างประเทศ พิเศษสุดพบกิจกรรมชักจูงนักลงทุน ภายใต้กิจกรรมดิจิทัลโชว์เคส พบธุรกิจเงินร่วมลงทุน และการสนับสนุนจากสถาบันการเงิน ดูรายละเอียดกิจกรรมได้ตี้ www.thailandstartup.org และ www.digitalthailand.in.th หรือ call center 1313 ห้ามพลาด 5-7 สิงหาคมนี้ ตี้ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเลียบคลองชลประทาน งานดีๆ ตี้โอกาสมาถึงตี้ นักลงทุน เจ้าของธุรกิจ วิสาหกิจเริ่มต้น และคนไทยทุกคนห้ามพลาดนะครับ งานสตาร์ทอัพไทยแลนด์และดิจิทัลไทยแลนด์